มาถึงช่วงนี้ต้องยิ้มไม่หุบอ่ะ
ครับผมนะฮะ
ฉ่อยหน้าม่านครับผม
ครับผมสามน้ำมารออยู่แล้ววันนี้เป็นเรื่องอะไรฮะใกล้ตัวแล้วไหมฮะ
โอ้โห สำหรับผมไม่ใกล้นะ
เพราะสบายสบายอยู่แล้ว
สบายสบายสบาย
นะฮะ แต่คนทำงานมนุษย์เงินเดือน
ถูกต้องเลย แหมตอนนี้เหมาะกับมนุษย์เงินเดือนมากเลยนะฮะ
ครับผม
ชื่อตอนว่าขอขึ้นเงินเดือน
ต้องมีเหตุผลนะ
มี
อาจจะทำงานหนักขึ้นหรือเปล่างานเยอะขึ้นหรือเปล่า
แล้วบอสเขาก็มีเหตุผลเยอะยกเราอีกนะ
ก็เลยขึ้นให้
ไม่เอ้ยมันยังอย่างนี้อยู่นะ อยู่กันไปก่อนนะประคับประคอง
<laughs> ช่วยกันไปก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ช่วยกันไปก่อนนะ
จะเป็นแบบไหนเนาะ
ไม่รู้ว่าสามน้าขอจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องลองฟังดูนะ
ครับ
อ่ะพร้อมแล้วกับสามน้าครับ
ฉ่อยหน้าม่านตอนขอขึ้นเงินเดือน
เอ้ย คุณนายสายหยุดผู้ผุดพอง เป็นผู้ปกครองบ้านหลังใหญ่ มีข้าทาสบริวารฉันก็บริหารแบบรักใครเอง ใช้หลักความเมตตาใครเดือดร้อนมาก็ไม่ดูได้ ฉันคิดดอก15%มารับความเมตตาจากฉันกันได้ วันนี้ออกตรวจบ้านพร้อมกับบริวารผู้รับใช้
เอ้ย ผมเองและเป็นคนสวนคอยขุดคอยพรวนสวนพันไม้
ดีมาก
ดูแลความร่มรื่น
อาชาชาชาอาชาหน่อยแม่
เพื่อให้บ้านสดชื่นและก็สดใสเนี่ย
เออนานะ
อยู่มาก็ตั้ง10 ปีกว่าเงินเดือน1,500ก็ยังไม่ขึ้นให้
เออ เฮ้ย
แต่โชคดีที่คุณนายเราไม่ให้กู้เงินเขาเอามาใช้จ่าย ใจกว้างอย่างกับแผ่นฟ้าพูดแล้วน้ำตาผมจะไหล
โอ้ยไอเรามันคนละกันเองละไม่ต้องมาเกรงอกเกรงใจ
โอ้โห
แกรับใช้มา10 ปีกว่าเงินเดือน1,500ฉันยอมจ่าย
โอ้โห10 ปีกว่ายัง 1,500อยู่เลยขึ้นให้หน่อยดิ
อะไร แต่ถ้าแก เพิ่มความขยันนี่อาจจะเป็น 2,000 ฉันก็กล้าให้ได้
จริงเปล่า
จริงฉันก็กล้าให้ได้
จริงนะ 2,000 นะ2,000 นะ
ตายตายแล้วคุณนายขาไม่คิดหรือว่าแล้วหนูจะเสียใจ
อะไรกัน
พูดชมและแต่คนสวน
อ้าว
ไม่พูดถึงส่วนของคนใช้
อะไรมีปัญหาอะไรนะ
ปัดกวาดเช็ดถูบ้านข้าวปลาอาหารนะหนูก็จัดให้ กว่าทุกอย่างนะจะเสร็จพร้อม หมดใบกระท่อมละไปตั้งหลายใบ
ใบกระท่อมอะไรเนี่ย
อ้าวจะจริงๆอะหนูเสียสละแค่ไหนอะเหนื่อยแค่ไหนอะ
นี่เอ็งกินเหรอเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ตกใจทำไม
หมดเลยเหรอ
ตกใจทำไมคุณนายก็กิน
โอ้ จริง
ทำเป็นดราม่านะนางนี่น้อยเรื่องแค่นี้ทำมาโวยวายดูเนี่ยดูอย่างพ่อคนสวนเขาไม่เคยตีรวนมากวนใจ
ใช่
ดูเขาไว้เป็นเยี่ยงอย่างอาจใจกว้างขึ้นบ้างก็ได้
เรื่องเยอะเรื่องเยอะ เรื่องเยอะเรื่องเยอะ
เรื่องเยอะจริงๆนะ
อืม ใช่
จริงไหมจ๊ะอ่ะช่วยว่าให้
โอ้ยพูดถึงความใจกว้าง เรามาสะสางและกันให้สิ้นสงสัย
อะไร
หนูอยู่กับคุณนายมา10 ปีกว่าๆเห็นก็จะได้เอง
จำได้
เงินเดือน 1,500 ไม่มีที่ท่าเราว่าจะไปไหน
อ้าว ว้า
ถ้าขึ้นให้คนสวนหนูก็สมควรที่จะได้
โอ้โหยาวอะไรอีกเนี่ย
เพราะงานหนูก็หนักสุด ไม่เคยได้หยุดออกไปไหน
โอ้ยตลาดก็เคยออกแล้วยังจะมาบอกว่าไม่ได้ออกไปไหน
เอาก็หนูไปจ่ายกับข้าว ไปเที่ยวไหมแล้วฮะคุณนาย
โอ้ยมันก็ได้ออกเหมือนกันแกไม่ต้องมาลันเลยรู้ไหม กินอยู่ก็บ้านฉัน ถือว่าเป็นสวรรค์เลยนะจะบอกให้
ยิ่งพูดก็ยิ่งฝืน หนูขอขึ้นเงินเดือนได้ไหม
โอ้อยู่ๆก็จะมาขอนี่แกยังไม่พออีกหรือไง ขอมันได้ทุกปี เบื่อเต็มที อ่อนใจ
โอ้นี่คืออึดอัดนี่ก็อ่อนใจ เนี่ยฉันเนี่ยอ่อนใจกับแกเยอะเลยคุณนาย
ว่าไงนะว่าไงนะ
ขอเงินเดือนขึ้นทุกปี
อึดอัดว่า
ขอได้ทุกปี
ตั้งแต่เป็นคนใช้มาเนี่ย
ฉันเหนื่อยเต็มทีอ่อนใจ
อ้าวก็หนูขอเงินเดือนทุกปีไม่เคยสักทีละที่จะขึ้นให้
ใช่
โอ้นี่แหละทำให้ฉันหงุดหงิดนี่แกยังจะคิดขออีกหรือไง ฮ่า
แต่หนู
ฮ่าฮ่า แต่ว่าหนูและควรจะได้เพิ่มเพราะตอนนี้ดูเริ่มเก่งกว่าคุณนาย
เก่งไงเก่งไง
ฝีมือทำอาหาร หนูก็จัดจานกว่าคุณนาย คุณผู้ชายและเขาเป็นคนบอก หนูไม่ได้หลอกนะจะบอกให้
โอ้โห ก็แค่ทำอาหารไม่เห็นจะสำคัญในตรงไหน
ยังมีเรื่องบนเตียงหนูก็พร้อมเพรียงกว่าคุณนาย
ว้ายตายใครพูดมาอย่าบอกนะว่าเป็นคุณผู้ชายหน่อยหน่อยนางนี่อีงูพิษ นี่แกจะคิด เป็นใหญ่
ไม่ใช่คุณผู้ชายหรอกคุณนายขาคนสวนนี่แหละจ้ายืนยันได้
ยังไง
มันบอกให้หนูทุกครั้ง ว่าหนูดึงดังกว่าคุณนาย
อ้าว
ตอนนี้หนูมาคิดดู ถ้าเรื่องถึงหูคุณผู้ชาย ท่านคงต้องแบ่งปัน รางวัลละให้หนูก้อนใหญ่
ใจเย็นๆนะเธอจ๋า ค่อยพูดค่อยจางกันก็ได้ ตกลงเงินเดือนเธอฉันจะเสนอขึ้นให้ 5,000 พอไหมเอ่ยอ่ะเอา10,000ไปเลยพอใจไหม
เฮ้ยโอ้โห 10,000ละครับแล้วผมจะได้รับด้วยใช่ไหมเพราะผมก็มีส่วนเกี่ยวข้องให้การต่อรองนี่มันรื่นไหล
อย่างแกต้องได้รับซองขาวแล้วเอาปากยาวๆแกออกไป
เอชา
เอชา ชา
ชาชาชา
ชาชา น้อยแม่
จ้ะ
ใจเย็น
เฮ้ยแม็กปาดไปไหนวะ
หายเหรอ
เมื่อกี้ถือมานี่หว่า
อ้าวเมื่อกี้ถือมาไงล่ะ
ถือมา
เดี๋ยว
นะ
จะเล่นแล้วจะเล่นว่าไง
เอา
ไม้กวาดไปไหน
เอานี่ไงนี่
นี่
โอ้ย นี่อยู่นี่เมื่อกี้มึงทำเงี้ยมึงก็หาไม่เจอไง
เออใช่
ไม่กวาดไปไหนวะ
อ้าวหายอีกแล้ว
นี่อยู่นี่
ฟังดูเหมือนเรื่องตลกนะแต่ในเรื่องเนี่ยโอ้ไม่ตลกนะ
มันเป็นไปได้นะ
บางทีเหตุการณ์มันซับซ้อนได้ไง
สุดๆแล้วคือคนสวนก็ไปแอบได้คุณนาย
นาย
นี่เก็บหมดเลย
เก็บเลยรูปร่างหน้าตาเราดีไง
แล้วคุณผู้ชาย
เก็บคุณนายด้วยเก็บแม่บ้านด้วย
ใช่แต่ว่าคุณนายไม่ค่อยดี
แต่จริงๆเรื่องที่เราเล่ามาส่วนมากอ่ะอีแจ๋วเนี่ยจะไปได้กับคุณผู้ชายอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่ใช่อ่ะ
เปลี่ยน
ก็แค่นั้นแหละไม่ได้ว่าอะไร แต่มันกลับตาลปัตรนะ
เป็นครอบครัวเดียวกันซะแล้ว
เอาไว้อาทิตย์หน้าค่อยมาเล่าต่อแล้วกันนะ
ครับผม
นะเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับค่อยกลับมาครับผมคุณพระช่วย